ช่วงนี้ใครมี plan จะสร้างบ้านหรือว่าต่อเติมบ้านบ้าง วันนี้มีบริษัทรับสร้างบ้านมาแนะนำ
เขาดูแลแบบครบจบเลยทุกคน
ดูแลตั้งแต่การออกแบบบ้าน คุมการก่อสร้าง วางแผนการก่อสร้างหรือว่าวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือได้มาตรฐานแน่นอนค่ะ อย่างบ้านหลังนี้นะทุกคน คือบ้านสวยมาก เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถง พื้นที่ใช้สอยไม่รวมชายคา 135 ตารางเมตร ถ้ารวมชายคาแล้วจะอยู่ที่ 186 ตารางเมตร ตัวโครงสร้างเหล็กที่ใช้ผ่านมาตรฐานมอก
ปูนโครงสร้างที่ใช้จาก CPAC นะคะ
ก่อผนังด้วยอิฐแดง 3 รู บอกเลยว่าแข็งแรงทนทานแน่นอนจ้า ปูนที่เขาใช้ก่อฉาบบ้าน หรือว่าจะเป็นกระเบื้องหลังคาคอนกรีตนะคะทุกคนใช้จาก SCG จ้า หลังนี้คือทำแบบครบจบเลยนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นห้องครัวหรือว่าสวนหลังบ้านนะคะ ประตูหลังบ้านแบบนี้ก็มีจ้า ห้องครัวห้องนอนห้องน้ำออกแบบมาอย่างดีค่ะ โดยทีมงานมืออาชีพ อย่างห้องนี้นะคะ จะเป็นห้องนอนใหญ่ทุกคนโล่งหูโล่งตาสบายตามาก ห้องน้ำห้องครัวพื้นกระเบื้องนะคะ อยากได้สีไหนลายไหนสามารถเลือกได้เลย วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ทุกอย่างได้มาตรฐาน ประตูหน้าต่างไถไม้ทออลูมิเนียมอย่างดี บ้านหลังนี้จะเป็นหลังคาทรงจั่วนะคะ ติดฝ้าสมาร์ทบอร์ด ฝ้าระบายอากาศจาก SCG ค่ะ ไม้ระแนงไม้ตกแต่งจาก SCG เหมือนกัน สีรองพื้นสีทาภายนอกภายในจาก TOA ค่ะ ในส่วนของรั้วก็รับจบเหมือนกันนะคะ ใครอยากได้บ้านแบบไหนหรือว่ามีแผนอยากจะต่อเติมบ้านหรือว่าสร้างบ้านใหม่นะคะ home ดีรับจบค่ะ เดี๋ยวทิ้งพิกัดบริษัทนี้เอาไว้ให้นะทุกคน คือบ้านสวยจริง ใครมีแผนจะสร้างบ้านหรือต่อเติมบ้านแนะนำเลย